Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สวัสดีครับเผลอแป๊บเดียวครบรอบ4 ปีแล้วห่างหายกันไปนานเลย ไหนๆก็ครบรอบ4 ปีแล้ว ต้องลงคลิปฉลองสักหน่อย งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คลิปแรกสุดของช่องอย่างเกม Roblox Map Judy นะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลย ตอนนั้นตัวเองยังตัดคลิปได้ไม่ชำนาญเลย ต่างจากตอนนี้มาก เป็นคลิปที่เพื่อนๆก็เก็บไว้เป็นความทรงจำเหมือนกัน กลับมาดูก็คิดถึงในช่วงเวลานั้น กลับมาดูก็ฮาดี เราไปดูตัวอย่างสั้นๆกันหน่อย
ไหนอะผมไม่เห็นใครเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนเขาเจออะไรกันเขาเจออะไรกันเขาเจออะไรกันนะดรุมะอุ้ยอุ้ยเจอ
ใครกิ๊กก็ไม่รู้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปในตำนานเลย เดี๋ยวไปคลิปต่อไปเป็นคลิปเกี่ยวกับเพลง และเป็นเพลงแรกสุดของช่องด้วย ก็คือเพลง อยากกินหมูกระทะของน้องไก่นั่นเอง ก็เป็นเพลงที่ปล่อยไปแล้ว เพื่อนๆฮือฮากันมาก เดี๋ยวเราไปฟังท่อนฮุกกันหน่อย
อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะต้องโควิดไปไหนไม่ได้เลยอยากกินหมูกระทะ
เพลงอย่างปั่นเลย เดี๋ยวเรามาคลิปต่อไปกันดีกว่า เป็นคลิปจากเกม Among Us นั่นเอง ถือว่าเป็นคลิปที่มีจำนวน EP เยอะที่สุดแล้ว มีถึง 243 คลิปเลยนะครับ แต่เราจะไปดูคลิป Among Us คลิปแรกสุดกันเลยดีกว่า ว่าตอนนั้นเล่นกันยังไงบ้าง
คิดในใจว่าทำไมจินนี่โกหกเก่งจังคือจินนี่โกหกบอกว่าอยู่ดูที่ประจรอยู่นั่นแหละคุณต่ายปลอมเป็นเธอผมคิดในใจจินนี่โกหกเก่งจังวะอะไรเงี้ย
จินนี่ใจร้าย
คุณต่ายคือคุณต่ายสร้างสถานการณ์ให้คือคุณสร้างสถานการณ์ให้จินนี่ดูร้ายมากเลย
แม่หลอกได้เนียนเลย เดี๋ยวเราจะมาข้ามไปปี 2022 กันเลย จะมาพาดูคลิปกราติกโฟนวาดรูปกันนั่นเอง แต่เราจะมาดูคลิปสั้นๆของ EP 12 กัน ไปดูกันเลย
โอ้ย
ไม่น่ารัก
ไอ้อ้วน
โอ้กูเห็นตัวเอง
อะไรเนี่ย
ไม่ไหวจริงๆกระต่ายตัวนั้นน่ะว่าไม่ไหว
โอ้
กระต่ายย่อส่วน
โอ้
กระต่ายย่อส่วน
ไม่เห็นของคนอื่นแล้วทำไมกูรู้สึกว่าไอ้กูขี้ลืมแล้วกูรับไม่ได้กูไม่อยากอยู่ในนี้แล้วกูออกไปที
ศิลปะเกซีเลยวาดได้เหมือนมาก เดี๋ยวเราจะข้ามไปปี 2023 กันเลย เราจะพาไปดูคลิป Among Us กันอีกรอบนะครับ เป็นคลิปของ EP 125 นั่นเอง ไปดูกันเลย
เดี๋ยวพูดออกตรงไหนอะไรเดี๋ยวเขารู้
เขาอยู่ห้องไอ้นั่นค่ะห้องไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้ที่มันมีไอ้นั่นแหละแล้วเขาก็เดินตามดีมันทั้งสองคนเพื่อขึ้นมาข้างบนที่สุดค่ะ
โดนผีล้อ
แล้วก็
ผมต้องไปทำเฮ้ยผมต้องไปทำ
เอาติว
ห้องไอ้นั่นแหละ คือห้องไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาข้ามไปปี 2024 กันต่อนะครับ กลับไปเป็น Roblox กันอีกรอบ แต่เป็น map Together นะครับ ไปดูกันเลย
ต่อให้เชื่อวิเศษของเรา
เดี๋ยว
ดึงขึ้นมาสีแดงอ่ะ
ต้องมีคนหนึ่งลงไป
ไหนแหละเอาสีแดงลงไปสีแดงลงไป
โอ้ยดึง
มันคืออะไร
ไปลงไป
อันนี้ลงเยอะเกินคนเดียวพอคนเดียวพอ เล่นได้สามัคคีมากเลยครับ ต่อไปเราจะไปปีปัจจุบันนะครับ อย่างปี 2025 นั่นเอง ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่จะเปิดให้ดูก็เป็นคลิป Among Us อีกแล้วนะครับ เป็นของ EP 227 นะครับ ไปดูกันเลย
เมื่อกี้ใครใช้หายตัวมีใครจะสารภาพไหม ที่หน้าบ่อลาวา
ใครเขาจะสารภาพแล้วอ้วน
หนูเห็นหนูเห็นที่มีไข่ดาวอยู่บนหัวหายตัวตาต่อตาที่หน้าบ่อลาวาเพราะหนูดูอยู่ห้องกล้อง
คุณไข่โดมีอะไรรับเอ้ยมีอะไรจะพูดไหมฮะ
ถ้าเราเกลียดเด็กคนนี้เลย
ไม่มีอะไรจะแก้ตัว
มีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
โหตัวเองนะครับ
ปาดแล้วหายตัวเลยฮะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปฉลองครบรอบ 4 ปีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปไวมากเลย ผมก็กำลังวางแผนว่าจะกลับมาทำคลิปอีกรอบนะครับ แต่ไม่บอกว่าวันไหนนะครับ และสุดท้ายผมขอกล่าวแสดงความขอบคุณอย่างมากที่ยังติดตามดูคลิปจนถึงตอนนี้อยู่เลยนะครับ และขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.